สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sawdoi Story อีกหนึ่งคลิปนะคะ ไม่มีปัญหาใดที่เราผ่านไปไม่ได้ คนเราเมื่อศีลมันไม่เสมอ สุดท้ายมันก็จะมีเหตุให้แคล้วคลาดจากกันในที่สุดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาว่ากันด้วยศีลเสมอ นั่นก็คือคนเราถ้าศีลมันไม่เสมอกันแล้วไซในที่สุด ไม่ว่าเราจะมีอะไรล่ะ มีโครงการมีแพลนที่จะทำงานร่วมกันหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ สุดท้ายมันก็จะมีเหตุการณ์มาทำให้มันแคล้วคลาดไป แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรนะคะ มันเป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่ เพียงแค่เรามีสติ เราจะผ่านมันไปได้ทุกอย่าง เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อนๆบนโลกนี้ทุกคนนะคะ ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยเจอปัญหา ตั้งแต่เกิดมาสาวดอยเองก็เคยเจอมาทุกปัญหา เกือบทุกปัญหาว่าอย่างนั้นเถอะอาจจะไม่ได้เจอทุกปัญหาหรอก แต่ก็เจอมาเยอะ แต่เมื่อปัญหาใดๆมันผ่านเข้ามาในชีวิต มนุษย์เราเนี่ยทุกคนเราก็มีสติมีปัญญาไม่มากก็น้อยเนาะ มันก็ทำให้เราก้าวผ่านมันไปได้ มันไม่มีอะไรถาวร ผ่านมามันก็ผ่านไป ทุกปัญหาหรือใดๆก็แล้วแต่เนาะ มีเกิดมันก็มีดับ แต่ในขณะที่ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาหาเราณขณะนั้นๆ ใครจะมีสติตามทันไว แล้วก็ใครจะมีภูมิต้านทานในการรับมือที่จะแก้ไขกับสิ่งเหล่านั้นที่มันมาเผชิญในขณะนั้นๆต่างหาก ทั้งนี้ทั้งนั้น สติเท่านั้นที่มันจะทำให้เราทุกคนผ่านปัญหาแล้วก็รับมือแก้ไขกับปัญหาที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราได้ในแต่ละขณะนั้นๆ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคน แล้วก็สาวดอยเชื่อนะ เพราะว่าสาวดอยเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเอง <laughs> ระดับหนึ่งเวลาสาวดอยเจออะไรนะ บางคนเขา เขาเห็นเราเจอปัญหาอย่างเงี้ย เขาก็จะมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา แต่ของสาวดอยบางทีสาวดอยมองว่ามันก็เป็นแค่ปัญหาเล็กเนาะ เล็กนิดเดียว หรือไม่บางทีปัญหาเล็กๆสาวดอยก็จะมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา ในขณะที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยของเราอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในมุมมองคนอื่น ซึ่งมันก็เป็นธรรมดา เพราะว่าคนเราไม่คิดต่างกันเนาะ สำหรับ พี่ๆน้องๆใครก็แล้วแต่ที่กำลังเผชิญกับปัญหาณขณะนี้ สาวดอยเชื่อว่า ทุกคน มีสติมีปัญญาขอเพียงแค่ตั้งสตินั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้สาวดอยเชื่อนะ เราทุกคน มีฐานพลังพลังบุญพลังกุศลแล้วก็มีความเมตตากรุณาอยู่ในอยู่ในตัวกันทุกคนพลังตรงนี้แหละที่มันจะออกมาทำงาน ตอนเนี้ย แค่มีสติเนาะสตินะมันมันมีแต่ว่าจะตั้งได้หรือเปล่าแต่คิดว่าตั้งได้ตั้งได้อยู่แหละ มันเป็น เป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดานะไม่ว่าจะอะไร <laughs> สำหรับสาวดอยสาวดอยมองว่ามันเป็นธรรมดาหมดไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่เพราะว่า เราเกิดมาบนโลกใบนี้ทุกคนมันก็ต้องเจอแหละปัญหาถ้าไม่ปัญหาดีก็ปัญหาไม่ค่อยดีปัญหาเล็กปัญหาใหญ่แต่ในที่สุดมันก็ ไม่มีอะไร ที่ว่าเราผ่านมันไปไม่ได้ ถ้ามีสติมาก ตั้งสติได้ไวก็จะผ่านไปได้ไวหน่อยแต่ถ้าตั้งสติได้ช้ามันก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ ว่าด้วยพลังบุญพลังกุศลในตัวของแต่ละคนนะทีเนี้ยก็ เป็นอันว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอให้ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนก้าวผ่านก้าวข้ามปัญหา ใดๆที่มันผ่านเข้ามาให้ก้าวข้ามไปได้ด้วยพลังบุญพลังกุศล เพราะว่าทุกคนมีฐานพลังบุญอยู่ในตัวกันทุกคนสาวดอยเชื่อแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้เด้อให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด พบเจอแต่สิ่งดีๆนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนตลอดกาลนานเทอญ ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย